สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้เป็น PIRS นะคะ งานพี่หนุ่มเม้งนะคะ มาพร้อมยาง Sport X นะคะ 245 นะคะ กับ 275 40 18 นะคะ ข้างหน้าเป็น 245 45 18 นะคะ ข้างหลังเป็น 275 40 18 ค่ะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ลูกค้าแลกเทิร์นเป็นล้อกระทะนะคะ นี่ เพิ่ม 20,000 บาทนะคะ จะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
<laughs> จ้า สวยมากๆเลย PIRS นะคะ ขอบ 18 พร้อมยางสวยๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0993544468 ค่ะ ถ้าเป็นล้อใหม่ป้ายแดงล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ กดเข้าไปดู สินค้าในเพจร้านได้นะคะ จะมีลิงก์บอกข้างล่างนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ